เทศกาลงานไหมนานาชาติขอนแก่น จัดยิ่งใหญ่ เปรียบคู่มวย สามร้อย คู่ ศึกมวยไทยงานไหม มุ่งสู่โอลิมปิก ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้มวยไทย ชูซอฟต์พาวเวอร์ขอนแก่น เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานกิจกรรมสถานีรถไฟขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชจังหวัดขอนแก่นร่วมกับสมาคมกีฬามวยไทยจังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรม วันเปรียบมวย ศึกมวยไทยงานไหม มุ่งสู่โอลิมปิก จำนวน สามร้อย คู่ เพื่อนำไปแข่งขันภายในงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสมรักคำสิงห์ เจ้าของฉายาไม่ได้โม้ พร้อมด้วย อาจารย์ประมวลพิมพ์เสน ประธานศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชจังหวัดขอนแก่น คณะกรรมการจัดการแข่งขันมวยไทยและนักมวยเดินทางมาจากหลายพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม ทางด้านนายสมรักคำสิงห์กล่าวว่า วันนี้ได้มีการเปรียบมวยรากหญ้าเป็นมวยใหม่เพื่อที่จะเอาไปชกในงานไหมนานาชาติระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคมนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจของเด็ก ซึ่งตนเองได้เริ่มต้นการชกมวยและไต่เต้ามาจากงานไหมจังหวัดขอนแก่น และกิจกรรมการชกมวยก็ไม่ได้จัดมาเป็นเวลานานมากแล้ว จึงอยากให้มีการจัดขึ้นมาอีกครั้งเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเด็กๆที่อยากเป็นนักมวย อีกทั้งเป็นการเชิญชวนให้คนได้เข้ามาเที่ยวในงานเทศกาลไหมด้วย ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง ทุกวันนี้ทางรัฐบาลได้ผลักดันกีฬามวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์และเมืองขอนแก่น ก็ถือว่าเป็นตำนานมวยไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับผมวันเช้าวันนี้ก็เป็นการเปรียบมวยนะครับ เปรียบมวย รากหญ้านะครับ มวยใหม่หรือว่าใครที่สนใจหมัดมวยก็มาเปรียบเปรียบวันนี้เพื่อที่จะเอาไปชก งาน งานไหมนะครับ งานไหมในวันที่หนึ่ง วันที่ยี่วันที่ยี่สิบเก้าวันที่หนึ่งวันที่สามนะครับผมสามวันก็จะไป เปรียบกี่คู่ก็จะเอาไปจัดอยู่สามวันนะครับ ก็เป็น งานประจำปีของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เเป็นแรงบันดาลใจตอนเด็กๆนี่ผมเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ เป็น เริ่มจากชกงานไหมนะครับไต่เต้าจากงานไหมแต่ระยะหลังนี่ งานประจำปีขอนแก่น ไม่มีมวยหลายปีแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะมาจัดเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ น้องๆเด็กๆที่อยากเป็นนักมวยกันครับเพื่อที่จะมาชกมวยด้วยมาเที่ยวงานประจำปีด้วยสมัยก่อนตอนเด็กๆมันคึกคักนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็นการ เผยแพร่งานไหมให้เชิญชวนจังหวัดต่างๆมาเที่ยวด้วยเพราะว่า แถบภาคอีสานอุบลร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อุดรเนี่ยตอนนี้คนเยอะมากเขาเขาก็จะพา ลูกหลานมาชกมวยแล้วก็มาเที่ยวงานประจำปีด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์และมวยไทยทุกวันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลด้วยแล้วก็มวยไทย ตอนนี้เมืองขอนแก่นก็ถือว่าเป็นตำนานมวยเหมือนกันมียอดมวยดังๆเยอะแยะหมดตั้งแต่อดีตปัจจุบันนะฮะก็เริ่มจากงานไหมหมดครับผม
สำหรับตัวเลขจำนวนเอ่อจำนวนสามร้อยคู่เนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่ทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ตรงนี้เรามีความรู้สึกยังไงกับตัวเลขตรงนี้บ้างคะ
ตอนแรกก็เราก็อยากจัดสามร้อยคู่นะฮะสามร้อยคู่เลย ก็ก็ประกาศให้มันแบบไม่ได้โม้เฉยๆ ไม่นึกว่ามวยจะมาเยอะ <laughs> มาจริงสามร้อยคู่จริงนะครับก็ยินดีเห็นเห็นเห็นเยาวชนมาหัดมวยแล้วก็ผู้ปกครองมาเปรียบมวยก็ดีใจนะดีใจอย่างน้อยเนี่ยมวยนี่ก็คือกีฬาชนิดหนึ่งที่ห่างไกลยาเสพติดได้แล้วมวย ทุกวันนี้มันไม่ใช่กีฬาธรรมดาแล้วมันเป็นอาชีพอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่จะสามารถที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ส่งชกมวยส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือได้นะครับอนาคตสำคัญเนี่ย ผมผมตั้งศึกนะฮะศึก มวยไทยงานไหมมุ่งสู่โอลิมปิกนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเริ่มจากงานไหมเลยมวยไทยแล้วผมก็มุ่งสู่โอลิมปิกนะฮะไม่แน่ครับ อนาคตข้างหน้านี่ลูกหลานเราเนี่ยก็จะ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้ในการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกก็ได้เพราะว่านักมวยที่ไปต่อยเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยระดับโอลิมปิกส่วนมากนักมวยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีแต่ระดับมวยไทยเท่านั้น ผ่านการชกมวยไทยมาก่อนนะครับก็ผมตั้งศึก มวยไทยงานไหมมุ่งสู่โอลิมปิก
มีประเด็นอื่นไหมคะ มีเอ่อในส่วนของหลังจากนี้ไปค่ะคาดว่าในการสนับสนุนของทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเข้ามาขนาดไหนคะ
ครับผมเราจัดครั้งนี้ด้วยด้วย เวลากระชั้นชิดมีเวลาแค่หนึ่งเดือนนะครับซึ่งต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับที่อนุญาตนะครับ ถ้าถ้ามีการเตรียมแผนแต่เนิ่นๆเนี่ย ก็น่าจะมีงบประมาณให้แหละเพราะงบรัฐบาลต้องทำเรื่องขอก่อนอะไรเงี้ยแต่นี่มีเวลาแค่หนึ่งเดือน ทางท่านผู้ว่าก็ ก็อนุญาตให้จัดแต่ว่าไม่มีงบประมาณในการจัดในปีนี้นะครับแต่ว่าผมก็ ก็ขอขอบคุณพี่แอดคาราบาวบ้างคุณอัจฉริยะบ้างนะฮะจานในบ้านสนับสนุนเยาวชนแล้วก็ปุ๋ยตานกปะห่างบ้างที่ผมเคยเป็นสปอนเซอร์ ผมก็โทรพี่แอดครับผมอยากจัดมวยงานประจำปีบ้านผม เนี่ยเพราะผมเกิดจากตรงนี้นะครับพี่แอดก็บอกว่าเอาเลยพี่สนับสนุนนะครับก็ขอบคุณพี่แอดคาราบาวแล้ววันก่อนก็ไปเจอคุณอัจฉริยะนะครับ พี่อัจฉริยะก็บอกบัสจัดเลยพี่สนับสนุนนะครับแล้วก็คุณวุฒิพงศ์ปุ๋ยตานกปะห่างนะครับเขาให้การสนับสนุนมานะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ขาดเหลือก็วงการมวยคนนี้คนละหน่อยหลายคนมาช่วยกันนะครับ ก็เกิดงานนี้ขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าปี ปีต่อไปผมอยากจะรับหน้าเสือจัดทุกปีเลยนะครับ จัดทุกปีเลยนะครับ เพราะว่าขอนแก่นก็เป็นบ้านผมด้วย แล้วก็ผมก็เกิดจากงานมวยงานไหมด้วยนะครับนะครับ เราอยาก จัดทุกปีเลย เพื่อที่จะต่อยอดให้กับเยาวชนได้ มันมันมันเหมือนบันไดบันไดขั้นแรกของนักมวยฮะโรงเรียนอนุบาล <laughs> เข้ามานะครับ เพราะว่ายอดมวยต่างๆนี่ก็ต้องผ่านงานไหมก่อนทุกวันนี้มันไม่มีหลายปีแล้วเนี่ย ไม่มีคนจัดนะครับวันนี้ผมก็เลยมาอาสาจัดให้ แล้วก็ทางทีมงานสมาคมมวยไทย จังหวัดขอนแก่นนี่ก็โอ้คึกคักนะครับคึกคักทุกทุกท่านให้ความร่วมมือดีมากนะครับทำงานที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น อีกหนึ่งช่องทางที่สร้าง แรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเยาวชนครับผม